สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Get Wealth นะคะ รายการที่ช่วย Create Your Wealth by Yourself ค่ะ วันนี้อยู่กับกระแตแล้วก็บริเวณแห่งนี้นะคะ ที่เราเรียกกันว่าบางกอกฟรีเทรดโซนนั่นเองค่ะ อยู่แถวประมาณบางนาตราดกม ยี่สิบสาม นะคะ บริเวณที่เห็นทั้งหมดนี้ค่ะกำลังจะเข้ามาเป็นสินทรัพย์ใหม่ของกองทรัสต์กองหนึ่งรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการค่ะ และในวันนี้ค่ะรายการ Get Wealth นะคะก็มีอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางการลงทุนมาให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะสำหรับในภาวะแบบนี้นะคะ ที่เราแสวงหาผลตอบแทนที่สูง เพราะว่าเราอยู่กันในภาวะดอกเบี้ยต่ำแบบนี้น่าจะอีกนานเลยด้วยค่ะ สินทรัพย์แบบไหนที่สามารถสร้างความมั่นคงให้เราได้ แล้วก็ยังคงสร้างผลตอบแทนได้เป็นอย่างดีด้วย วันนี้มาทำความรู้จักกันนะคะ ขอสวัสดีทั้งสามท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ให้เกียรติกับทางรายการด้วย ยังไงต้องขออนุญาตทำให้คุณผู้ชมที่ดูตอนนี้เข้าใจในตัวธุรกิจก่อนละกัน ดังนั้นคำถามแรกขออนุญาตเรียนถามถามคุณเลยก่อนละกันนะคะสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดเรามองดูแล้วแนวโน้มของอุตสาหกรรมจริง ๆ ที่เราเริ่มเห็นการเคลื่อนย้ายจากทางฝั่งของจีนเนี่ยเข้ามาสู่ภูมิภาคอาเซียนของเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราเองเนี่ยมีการเติบโตขึ้นมาได้หรือเปล่าคะ
อันนี้ใช่เลยค่ะ เพราะว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็คือจากการที่มีสงครามการค้าระหว่างทางจีนแล้วก็อเมริกาค่ะ ก็ทำให้มีการย้ายตัวผู้ประกอบการที่มีฐานการผลิตเนี่ยจากจีนเนี่ยมาสู่ประเทศในแถบอาเซียนมากขึ้น โดยที่ทั้งไทยแล้วก็เวียดนามก็เป็นประเทศในในลำดับต้นๆที่มีการเลือกมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เมื่อเกิดโควิดเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็จะพบว่าการที่มี production base อย่างเดียวอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ย เมื่อจีนประสบปัญหาล็อกดาวน์ประเทศขึ้นมาเนี่ยทำให้มีการเคลื่อนย้ายจากในแง่ของพวกวัตถุดิบต่างๆ หรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนประกอบ หรือว่าสินค้าสำเร็จรูปแล้วเนี่ยมายังประเทศต่างๆเนี่ยได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้นคนก็เลยมองกันว่าการที่มีฐานการผลิตแห่งเดียวที่ใดที่หนึ่งในโลกเนี่ยอาจจะไม่เหมาะอีกต่อไปละ ควรจะมีการเพิ่มในส่วนของฐานการผลิตเนี่ยมากขึ้นมากกว่าหนึ่งแห่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเรามองว่าการเติบโตในเรื่องของอาคารโรงงาน หรือว่าอาคารคลังสินค้าให้เช่าเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น
เมื่อสักครู่บอกถึงข้อแรกไปแล้ว แล้วประการที่สองที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของไทยเราคือเรื่องอะไรคะ
จุดเด่นของประเทศไทยเนี่ยก็คือหนึ่งเราเป็นศูนย์กลางของทางอาเซียนนะคะ ก็ในแง่ของชัยภูมิเองก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นอย่างนี้มาหลายหลายสิบปีละ
ค่ะ
อันที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของ fundamental หรือว่าพื้นฐานหลักของเราเนี่ยซึ่งเรามีโครงสร้างต่างๆ พื้นฐานโครงสร้างต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างดี
อืม
ก็ทำให้นักลงทุนต่างๆ หรือผู้ประกอบการที่ต้องการย้ายฐานเนี่ยก็เห็นว่ามันมีปัจจัยบวกสำหรับเขาการลงทุนของภาครัฐก็มีเพิ่มขึ้นเสมออย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ โดยนโยบายของภาครัฐเองก็ส่งเสริมให้เขาสามารถมาเป็นธุรกิจที่เติบโตได้ในประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บี โอ ไอ หรือ Board of Investment นะคะ ก็มีการส่งเสริมให้นักลงทุนต่างชาติ หรือผู้ประกอบการต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทย
จริงๆนี้น่าจะเป็นจุดเด่นหลักๆเลยและการที่ทำให้เราได้เห็นว่าธุรกิจต่างๆเวลาเขาเข้ามาสร้างฐานการผลิตในประเทศไทยเนี่ยเขาเห็นถึงการเติบโตยังไงบ้างแต่ทีนี้อันนี้คือภาพของธุรกิจที่มันเติบโตแต่ในภาพของพื้นฐานที่เราพูดกันไปเมื่อกี้เราก็เห็นมีหลายแหล่งเหมือนกันที่เขาทำแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Prospect Development เองเลยล่ะคะที่เราอยู่ตรงจุดนี้มาเนี่ยบางกอกฟรีเทรดโซนเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆตัว PROSPECT Development นะคะก็คือตั้งขึ้นมาดำเนินธุรกิจตรงนี้มามากกว่า สิบ ปีละเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพัฒนาอาคารคลังสินค้าแล้วก็โรงงานเนี่ยให้เช่าในโครงการบางกอกฟรีเทรดโซนโดยเฉพาะเราก็มีพื้นที่เกือบ สามแสน ตารางเมตรแล้วนะคะถึงปัจจุบันแล้วก็โดยในแง่ของตัวผลประกอบการของเราเนี่ยค่ะตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย occupancy rate ของเราเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สาม ปีหลังที่มีการย้ายถิ่นฐานการผลิตมายังประเทศไทยมากขึ้นเนี่ย occupancy rate ของเราก็สูงถึงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ สิบ ปีนี้เราไม่ได้หยุดการก่อสร้างเลยก็มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องแต่เราก็ยังสามารถ maintain ในส่วนที่เป็น occupancy ได้
อืมอ่ะแล้วตัววิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกแบบนี้กระทบเราบ้างไหมคะ
แรกๆเราก็มีกังวลนิดหน่อยนะคะแต่ว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะพบว่าเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยเราสามารถควบคุมในส่วนของการโรคระบาดเนี่ยได้ค่อนข้างดีก็เลยทำให้ผลผลของการระบาดของเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็เป็นระยะสั้นผู้ลงทุนหรือผู้ประกอบการก็ยังคงมีความมั่นใจในการทำธุรกิจของตัวเองอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นผลกระทบกับเราก็ก็ยังถือว่าไม่มีนัยสำคัญเลย
เรียกได้ว่าของคนอื่นอาจจะเห็นว่าเป็นวิกฤตแต่ทางฝั่งของประเทศไทยเราเองมันกลายเป็นโอกาส
ใช่ค่ะ โอกาสใช่ค่ะ
เพราะว่าเราได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าประเทศเราเนี่ยก็ยังคงสามารถเติบโตได้ยังคงทำธุรกิจต่างๆและได้ดีกว่าประเทศอื่นๆด้วย
ค่ะ
งั้นต้องหันกลับมาถามอีกท่านหนึ่งค่ะคุณจุ้ยแล้วกันค่ะถ้าเกิดเราพูดถึงในโซนของบางนาตราดตรงนี้เนี่ยค่ะกับการที่เราตั้งตัวบางกอกฟรีเทรดโซนขึ้นมาศักยภาพของธุรกิจตรงนี้เนี่ยเรามองเห็นอะไรบ้างคะ
ศักยภาพธุรกิจตรงนี้หนึ่งเนี่ย location เลยนะฮะว่าวันนี้เราอยู่ใกล้กรุงเทพมากนะฮะเป็นเขตประกอบการที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากเราห่างจากเราอยู่ที่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรยี่สิบสามเนี่ยประมาณแค่แค่เดินทางประมาณสักสี่สิบห้านาทีเองนะฮะ เราอยู่ใกล้กับอีเกียนะฮะซึ่งวันนี้อีเกียก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งซึ่งคนกรุงเทพก็ออกมาก็อยู่ที่ประมาณกิโลเมตรที่สิบสองนะฮะเราใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมบางพลีบางปูซึ่งก็คือเรียกว่า Industrial Cluster นะฮะซึ่งมันก็คือพิสูจน์ว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมที่มีทั้งแรงงานที่มีฝีมือนะฮะแล้วก็โรงงานที่ขยายงานนะฮะเวลาเขาเขาเต็มแล้วเนี่ยเขาก็จะมามองไซต์งานของเราเพื่อขยายนะฮะประเด็นที่สามเกี่ยวกับตัวตัว asset เองนะฮะตัว asset เองเนี่ย ในโครงการเนี่ยที่ผมทราบคือว่ามีทั้งโครงการทั้งเขตปลอดอากรแล้วก็เขตทั่วไปนะฮะเขตปลอดอากรเนี่ยก็สำหรับรองรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการนำเข้าเครื่องจักรวัตถุดิบนะฮะก็จะได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าเครื่องจักรวัตถุดิบแล้วก็เพื่อมาผลิตผสมบรรจุประกอบแล้วก็ส่งออกทำให้บริษัทนั้นๆเนี่ยที่ที่มี business model แบบนี้สามารถจะแข่งขันกับตลาดโลกได้อย่างดีส่วนอีก general zone เนี่ยก็คือเขตทั่วไปก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ จะจะมาอยู่ตรงนี้เพื่อผลิตผสมบรรจุประกอบได้เพราะเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมแล้วก็ส่งออกให้กับลูกค้าที่อยู่ในประเทศได้นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับส่วนเรื่องของ infrastructure ต่างๆเนี่ยที่โครงการเนี่ยก็มีค่อนข้างพร้อมนะฮะอย่างเช่นถนนหนทางการเว้นระยะห่างของตึกนะฮะการมีบ่อหน่วงน้ำการมีเขื่อนรอบโครงการนะฮะเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วก็รวมถึงระบบบำบัดนะฮะเรื่องของ security ความระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะก็มียามให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะมีกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้นเนี่ยพวกที่อยู่ใน free zone เนี่ยเขตส่งออกเนี่ยก็จะมีเรื่องของศุลกากรให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะฮะสามารถดำเนินธุรกิจได้ตลอดเวลานะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของเขตประกอบการอุตสาหกรรมถ้าไม่ได้อยู่ในนิคมนะฮะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องขอเขาเรียกว่ารองอสี่นะฮะซึ่งใช้เวลาในการขอค่อนข้างนานนะฮะเราเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมเราเป็นพื้นที่สีม่วงโดยกำเนิดเราสามารถที่จะขอเขาเรียกว่าขอสองได้เลยเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมดังนี้เนี่ยตรงนี้มันจะช่วยเรื่องอะไรมันจะช่วยเรื่องของการย่นระยะเวลาในการประกอบกิจการลูกค้าก็สามารถที่จะเริ่มกิจการแล้วก็สามารถทำธุรกิจได้เร็วขึ้น
เรียกได้ว่าเป็นแหล่งที่สามารถรองรับธุรกิจทั้งของในประเทศที่ต้องการจะเริ่มต้น เอส เอ็ม อี อะไรอย่างนี้ก็เข้ามาติดต่อได้เหมือนกันถูกไหมคะ หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะทำงานกับบริษัทที่เขาเน้นของเรื่องการนำเข้าวัตถุดิบแล้วก็ส่งออก Free Trade Zone ด้วย
ครับผมใช่ครับ
<laughs> ซึ่งอันนี้ก็ช่วยทำให้ต้นทุนของบริษัทเนี่ยมันสามารถลดลงแล้วก็ไปเพิ่มการแข่งขันได้มากยิ่งขึ้นอ๋อถึงเป็นที่มาที่วันนี้เราต้องมานั่งคุยกันนี่แหละค่ะ คุยกันมาตลอดเนี่ย เพราะว่าเราเห็นว่ามันคือธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจ ขออนุญาตหันกลับมาถามคุณออนแล้วกันค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ารายละเอียดของการจัดตั้งกอง trust ของ PROSPECT เนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เราลงทุนในสิทธิการเช่าทั้งหมด สิบเก้า ปี สี่ เดือนค่ะ แล้วก็ asset size เราอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่าล้านค่ะ อยู่อยู่ที่ประมาณนั้น โดยที่เราจะมี loan อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านค่ะ โดยที่ ตอนนี้ค่ะที่เราคุยกับฝั่งสปอนเซอร์เรามีอยู่ สอง เจ้า ก็คือมีของทาง PROSPECT ค่ะ Development กับตัว Finanza ค่ะ โดยมีผู้จัดจำหน่ายเป็นทาง แบงก์ทิสโก้ โดยอาจจะแตะเรื่องรายละเอียดนิดนึงต่อจากทางคุณวิชยาก็คือว่าเราลงทุนในสิทธิการเช่าที่เป็นอาคารอยู่อยู่ประมาณ หกสิบสาม อาคาร ค่อนข้างจะครอบคลุม เพราะว่ามีทั้ง ตัว Factory แล้วก็ตัวทั้ง Warehouse ค่ะ แล้วก็มี Build to Suit ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน blend กันอยู่ทั้งหมดเนี่ย หกสิบสาม อาคาร ค่ะ ซึ่งซึ่งค่อนข้างจะตอบโจทย์ลูกลูกค้าณปัจจุบัน
เรียกได้ว่าจุดเด่นของที่นี่คืออะไร เรามีลูกค้าที่ใช้จุดเด่นตรงนั้นได้ค่อนข้างครบเลย ทั้งการทำอุตสาหกรรมเองทำโรงงานเรื่องของโลจิสติกเป็น warehouse ก็ได้เหมือนกัน
ที่คุณออนเรียนไปเนี่ยฮะก็คือว่าตัวอาคารเนี่ยอันนึงที่ที่เราชอบมากๆก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในตัวอาคารนะฮะอย่างที่บอกว่าเราลงทุนในเอ่อ warehouse เนี่ยประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะอาคารโรงงานแบบบ้านเดี่ยวเรียกว่า standalone คือมีรั้วรอบขอบชิดมีป้อมยามมีที่จอดรถข้างในเนี่ยประมาณ สามสิบ อาคารนะฮะแล้วก็มีอาคาร mini factory สิบ อาคารนะฮะแต่ละอาคารเนี่ยมันมียังไงคือหนึ่งเนี่ย product mix เนี่ยมันเกิดเพราะว่า ตัวอาคาร warehouse เป็นแบบ raised floor ยกพื้น รถคอนเทนเนอร์ก็ถอยเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะโหลดของได้ อันนี้ลูกค้ากลุ่มแรกคือกลุ่ม warehouse อาคารแบบที่สองเนี่ยก็คือเป็นเป็นอย่างที่บอกว่าเป็น standalone เป็นบ้านเดี่ยว คือเหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าประกอบกิจการโรงงานเวลาทำโรงงานก็ต้องมีพวก ติดตั้งเครื่องจักรข้างนอกโน่นนั่นนี่บ้าง ใช่ใช่ที่เขาก็จะอยู่พวกนี้นะฮะก็จะก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ชอบ ส่วนอาคารแบบที่สาม mini factory เนี่ยคืออาคารที่ที่เป็นเหมือนกับว่าทั้งหลังเนี่ยไอ้สิบหลังที่ว่าเนี่ยแต่หลังหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าพัน หกพัน ตารางเมตรแล้วแต่แล้วเราซอยย่อยได้ห้องเป็นสิบห้องหรือว่าห้องนึงประมาณสักห้าหกร้อยตารางเมตร นั่นหมายความว่ามันเหมาะสำหรับลูกค้ากลุ่ม เอส เอ็ม อี ได้ด้วยนะฮะอาคาร Build to Suit สองหลังที่คุณออนเพิ่งเพิ่งเพิ่งเรียนไปเนี่ยก็คือลูกค้าสั่งสร้าง แบบนี้เนี่ยก็คือสัญญาก็จะมีระยะเวลายาวนิดหนึ่งประมาณสิบปีนะฮะสิบบวกห้าสัญญานะฮะแบบนี้เราก็เราก็ทำให้
สรรสร้างหมายถึงว่าอยากได้แบบไหนมาบอกคุยกันอย่างนั้นเลยค่ะ
สัญญาต้องยาวนิดนึงเพราะว่ามันมัน tailor-made สำหรับคุณไงใช่ไหมฮะอ่าดังนั้นเนี่ยเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในการที่กองจะมาลงทุนเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้ารายใดรายหนึ่งสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งมันจะไม่กระทบกับรายได้ที่ไปถึงผู้ถือหน่วยอย่างเป็นนัยสำคัญอันนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอันนึงเลยหรือเปล่าคะของตัวสถานที่แห่งนี้ด้วย แล้วก็เรื่องของการลงทุนกับกอง trust ด้วย นอกเหนือจากเรื่องของการกระจายความเสี่ยง จุดเด่นของกอง trust กองนี้มีอะไรอีกบ้างคะ
Property Manager
<laughs> ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะก็ตัว PROSPECT เองค่ะเราก็จะกลับมาเป็นผู้บริหารสินทรัพย์ให้กับตัวกองด้วยนะคะก็ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่าสิบปีแล้วก็เชื่อมั่นว่าเรารู้จักลูกค้าเป็นอย่างดีรู้จักทรัพย์สินในกองนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็การที่เราอยู่ในพื้นที่นี้มานานเนี่ยทำให้เรามีการประสานงานกับหน่วยงานราชการอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือลูกค้าเราได้เป็นอย่างดี
อืมได้เป็นอย่างดี งั้นต้องขอถามย้อนไปนิดนึงค่ะ เพื่อเป็นการ confirm ความมั่นใจหน่อย แล้วในอดีตที่ผ่านมาผลประกอบการเองของบางกอกฟรีเทรดโซนเป็นยังไงบ้างอะคะ
ในแง่ของ occupancy rate เนี่ยค่ะก็เราก็อยู่มากกว่าร้อยละแปดสิบห้าตลอดสิบกว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะก็แล้วก็ในส่วนของลูกค้าเองก็มีความเชื่อมั่นมากเพราะว่านอกจากการ สิ่งทรัพย์สินที่ดีแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการบริการหลังการขายมีการให้คำปรึกษาอะไรต่างๆที่ดีแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงต่างๆเนี่ยทำให้ลูกค้าเกิดความสบายใจแล้วเชื่อมั่นว่าอาคารของเขาเนี่ยมีคุณภาพ
อื
ค่ะ
ฟังนี้สบายใจแล้วหันกลับมาถามมันนี่อีกทีหนึ่งด้วยค่ะ
ได้ครับผมผมนึกออกอีกประเด็นหนึ่ง
นั่นคือ
เอ่อนั่นคือการเอ่อเขาเรียกว่าการ renew สัญญา จะเห็นว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกไปเมื่อกี้ว่าว่าที่ก่อนไปลงทุนเนี่ยเอ่อหกสิบสาม หลัง มีลูกค้าหลายๆรายที่ทำการต่อสัญญาแล้วเป็นครั้งที่ สาม
โอ้
นั่นหมายความว่าขึ้นปีที่ เจ็ด
ทุก
รอบรอบนะ
สามปีสามปีสามปีนี่คือครั้งที่สาม
สามปีสามปี นั่นนั่นไม่ได้หมายความว่าการที่ลูกค้าต่อสัญญา สาม ปีลูกค้าจะไป ลูกค้าอยู่ต่อ อยู่ต่อเพราะอะไรก็ด้วยเหตุผลต่างๆ ก็จะสรุปอีกทีก็คือว่าหนึ่ง location ลูกค้าใกล้ชอบนะฮะอยู่ตรงนี้สะดวกเป็นเขตประกอบการทำได้ทุกอย่างมีทั้ง free zone gen zone รูปแบบอาคารขยายได้หดได้ใช่ไหมฮะต้องการขยายก็ก
ก็มีให้
็มีให้นะต้องการจะย่อลงมาเกิดไปทำธุรกิจอื่นอะไรก็ย่อลงมาเราเราก็เราก็ทำได้
ทำได้
ต้องการแบบย้ายจาก mini fac ไปเป็น stand alone
ก็ได้
ก็ทำได้อีก อีกอันนึงก็คือเรื่องของ support ต่างๆ support เรื่อง facility ที่มีให้ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ่อบำบัดบ่อหน่วงน้ำอะไรต่างๆ เขื่อนป้องกันน้ำท่วมนะฮะ infrastructure ไฟก็ขอตรงจากการไฟฟ้า น้ำก็น้ำประปา คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการผลิตทั้งหมดเนี่ยเรามีให้นะฮะอันที่ สาม ก็คือเรื่องของ service ที่เป็นคน ทางโครงการทาง พี เอ็ม Property Manager เนี่ยก็มีเรื่องของการ support เรื่องของ consult การให้คำปรึกษากับลูกค้าที่เข้ามาอยู่ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะรู้สึกว่า เออ มีบริการนี้ด้วย เอ๊ะ ฉันส่งออกไหม
ทำธุรกิจอย่างเดียวพอเรื่องอื่นปล่อยให้พวกเราดูแล
เออ ใช่คล้ายๆเรามีคำถามว่าฉันส่งออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันพอไหมเออแล้วแล้วฉันเอาเข้ามาเนี่ยแล้วถ้าไม่นำเข้ามาแล้วเนี่ยใช้สิทธิประโยชน์ตัวอื่นได้อีกไหม แบบนี้เราก็ให้คำปรึกษา สอง เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยอาคารเนี่ยมันเหมือนสมมติว่าเหมือนบ้านเหมือนคอนโด มันจะต้องมีการชำรุดใช่ไหม ต้องมีการดูแล เรามีทีมซ่อมให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม เรื่องของการยื่นใบอนุญาตต่างๆ ที่เมื่อกี้เรียนไปยังไม่ได้พูดสมมติเมื่อกี้อาจจะยังไม่ได้แตะเรื่องของใบอนุญาต เราพูดถึงเรื่อง free zone gen zone แต่อย่าลืมว่าคนที่อยู่ใน free zone เนี่ยจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ จะต้องขอใบอนุญาตเขาเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการในเขตปลอดอากร คุณต้องยื่นใบนั้นใบนั้นเขาเรียกว่าใบหนึ่งแปดห้าก็มีทีม consult พาไปพาไปที่กรมศุลกากรกรอกเอกสารโน่นนั่นนี่ยื่นจนเขาได้ approve เขาก็เริ่มกิจการได้ ถ้าคุณอยู่ใน gen zone คุณประกอบกิจการอุตสาหกรรม คุณก็ต้องขอขอสองที่เรียนเมื่อสักครู่ เราก็มีทีมเพื่ออคุณใช้เครื่องจักรอะไรยังไงกี่แรงม้าเอาคุณต้องทำ production line มาอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อไปยื่นเพื่ออะไรต่างๆ เราก็มีทีม support ที่ช่วยพาลูกค้าไปจนได้ใบอนุญาตเหล่านั้น การขอไฟคุณใช้ไฟเท่าไหร่เครื่องจักรอะไรยังไง เรามีการประสานงานกับการไฟฟ้าให้
ตอนแรกอ่ะจะบอกว่าคล้ายๆหมู่บ้านจัดสรรแต่พอฟังแบบนี้ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรแล้วค่ะเป็นยิ่งกว่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วจะต่อเติมอะไรเองอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องไปจ้างช่างข้างนอกมาเองติดต่อเองแต่นี่ไม่ต้องเลยคือเดินเข้ามาปรึกษาที่สำนักงาน
แล้วก็มี Service Pack ให้ทำให้ด้วย ก็คือเราก็ไปหาผู้รับเหมามาให้ แล้วก็อาจจะช่วยในการดูแลการก่อสร้างอะไร เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของของลูกค้าอีกทีหนึ่ง
เอาเป็นว่าใครจะมาที่เนี่ยคิดแค่แผนธุรกิจมา Business model เป็นยังไง
ค่ะ
เอาให้จบแล้วไปใช้ใส่ใจตรงนั้นไป เรื่องอื่นๆ ปล่อยให้ทางนี้ดูแล
ก็จะมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่อาจจะลืมพูดไปเมื่อตอนต้นค่ะก็คือ performance ในเรื่องของ renewal rate ก็คือเมื่อหมดสัญญาและมีอัตราการต่อใหม่เนี่ยก็คือมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
คือพึงพอใจแหละ <laughs> อยู่ต่อแหละเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้นี้พอพูดถึงนี้แล้วอาจจะต้องขอถามในฐานะของกอง trust นิดนึงด้วยค่ะ เรามีการทำประมาณการไว้ไหมคะว่าในอนาคตเนี่ยเราน่าจะเห็นการเติบโตของกองนี้เป็นยังไงบ้าง
แน่นอนค่ะเรามองทั้งข้างหลังและข้างหน้าในอนาคตนะคะอย่างข้างหลังเองเนี่ยเราจะบอกว่าตอนเราตั้งกองเนี่ยเราก็ดู performance ย้อนหลังค่ะซึ่งจะเห็นว่าไม่ว่าจะตรง occ rate ก็คือค่าเช่าอัตราค่าเช่าเนี่ยก็สูงมาโดยตลอด
ค่ะ
อย่างที่ทางพี่เล็กบอกก็คือไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะซึ่งสองปีถ้าถ้าพูดถึงสองปีย้อนหลังไปเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าสุดเนี่ยตอน คิว หนึ่ง ซึ่งเรากลัวกันนักกันหนาที่มีโควิดใช่ไหมคะเราก็ตอนแรกเราก็เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะมันจะกระทบไหมนะปรากฏว่าเราโตถึง
ใช่ค่ะ
เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆเรามั่นใจอยู่แล้วแหละแต่เราอยากเห็นตัวเลขก่อนค่ะอันนี้คือตัว occ rate แต่ถ้ามามองในตัวบางคนก็บอกว่าเอ้ย occ rate มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดแบบค่าเช่ามันดูแย่ใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็เลยมาดูเรื่องค่าเช่า
ค่าเช่าเท่าไหร่ ค่ะ
ซึ่งค่าเช่าก็เติบโตเหมือนกันถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะดู EBITDA margin ก็คือการบริหารต้นทุนจะเป็นยังไงคุณรายได้ดี occ rate ดีแล้วคุณโอเคหรือเปล่า
สูงขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่าใช้จ่ายสูงไหมปรากฏว่าพอเรามาดูเนี่ยตัว EBITDA เนี่ยมากกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าโครงการนี้เขาค่อนข้างบริหารจัดการได้ดี คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมากกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นอันนึงที่ทำให้เราเองที่เป็นกองทุนเนี่ยสบายใจได้อันนี้คือตัวของเก่าถามว่าของใหม่เป็นยังไงเราก็ไม่ได้ทำเองเราก็ให้พวก auditor มาช่วยทำ performa ค่ะเป็นงบประมาณการตั้งแต่ประมาณวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามยาวไปถึงประมาณสามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช่ค่ะก็คือหนึ่งปี เราก็ทำออกมาปรากฏว่า first year yield ที่ที่เราชอบพูดกันก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างสูงค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าคิดเป็นต่อหน่วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณหน่วยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อหน่วย
หนึ่งจุดหนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์โดยประมาณ
ค่ะ ใช่ถูกค่ะซึ่งซึ่งถ้าเราบอกว่าเอ๊ะเราพูดคนเดียวมันก็กระไรอยู่อ่าทีนี้เราก็เอาเพื่อนๆเราที่อยู่ใน sector เดียวกันนะคะมามามาลอง test ดูว่า average เนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยเขามีการจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่กันปรากฏว่า average อยู่ที่ประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เราค่อนข้างตั้งใจที่จะทำ performance มาแล้วก็ส่งต่อให้ผู้ถือหน่วยค่ะเราเราคิดว่า อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ที่จะได้ให้กองเนี่ยทั้ง back เราก็ดีเราก็ใส่ historical performance ที่ดีมาตลอดเราเราทำด้วย actual จริงๆแล้วพอ performance ผ่านไปมันก็มาจากผลพวงนั้นเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าด้วยการทำธุรกิจที่เป็นการสร้างความเชื่อใจสร้าง trust มาโดยตลอดอะค่ะแล้วสามารถสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นมาได้จริงเนี่ยมันน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวธุรกิจเอง ของ PROSPECT เองก็เติบโตขึ้นมาด้วย แล้วพอเติบโตแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาด้วยความเชื่อใจด้วยสิ่งที่ทำมา มันเลยทำให้ลูกค้าเองยังคงให้ใจกับทางนี้ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าธุรกิจตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดไปถามซะส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าได้รับผลกระทบจากโควิด แต่เราได้พิสูจน์แล้วว่าโควิดเองมันก็ทำให้เราได้เห็นโอกาสทางการลงทุนได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วกันค่ะไม่ได้อยากฝากถึงผู้ลงทุนไหมคะ
ค่ะก็ในแง่ของของสภาพคล่องของตัวกองอะค่ะจะเห็นว่าตัวกองไซส์มันก็อยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าเนาะก็บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเล็กไปหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วโอกาสที่ในการเติบโตของกองเนี่ยยังมีอีกเพราะว่าในส่วนของ PROSPECT เองเนี่ยก็มีให้ First Right กับกองว่าในกรณีที่ PROSPECT มีการขยายโปรเจกต์ต่อไปในอนาคตอะค่ะก็กองก็จะมีสิทธิ์ซื้อในทรัพย์สินของตัว PROSPECT ก่อน
First right อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็ การเติบโตเนี่ยนอกจาก โดยปกติของเขาไปตามค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังเรื่องของพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นก็ส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากทาง PROSPECT ที่มีการขยายการเติบโตด้วยเหมือนกัน
เรียกได้ว่าเติบโตไปด้วยกันเลยล่ะคราวนี้ <laughs> วันนี้สนุกสนานมากเลยค่ะทำให้ตาได้เห็นภาพของธุรกิจในประเทศที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะยังไงขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่ายังไงนะคะ วันนี้ทั้งหมดที่เราพูดไปเนี่ยนะคะ ข้อมูลต่างๆ มันมีรายละเอียดอีกเยอะเลยให้ต้องไปศึกษากันต่อนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมอย่าลืมเข้าไปติดต่อกันได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้ในรายการของตัว Get Wealth นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยที่ดูกันมาและไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ